สวัสดีครับ ช่องวิถีมานะนะครับผม วันนี้ผมพามาอัปเดต ผักหวานป่าที่ผมหยอดเมล็ดไว้นะครับ อันนี้มี งอกนะครับ มีงอกบ้างแล้ว หลุมนี้ก็งอกมา สี่ต้นนะครับ ปีนี้เอ่อเนื่องจากแล้งมากนะครับ ทำให้ที่ผมหยอดไปเยอะๆนะครับ ถือว่างอกน้อยมากนะครับ จะงอกเฉพาะ จุดที่มีความชื้นเพียงพอ ก็คือส่วนมากจะอยู่ใต้ร่มตะขบนะครับ อันนี้ก็ ครับ อันนี้ก็งอกอยู่สองต้น ครับ อันนี้งอกอยู่ต้นหนึ่งนะครับ ก็มี เอ่องอกนะครับ แต่ไม่เยอะ อันนี้สองต้นนะครับ แล้วก็ อันนี้งอกอยู่ต้นหนึ่ง ที่เหลือจุดอื่นๆไม่งอกเลยนะครับ เนื่องจากความ ความชื้นไม่เพียงพอ ก็ เป็นวิธีการปลูกผักหวานป่าอีกแบบหนึ่งนะครับ คือการหยอดเมล็ดนะครับ หยอดเมล็ดแห้งรอฝนนะครับผม อันนี้ก็จะได้ผล บางพื้นที่นะครับ ที่ ฝนตก ต้องตามฤดูกาล ความชื้นเพียงพอ ก็จะทำให้เขางอกได้นะครับ ก็ข้อดีของมันก็คือเราไม่ต้องเพาะใส่ถุงนะครับ แต่ข้อเสียก็คือ เอ่อค่อนข้างจะ ได้ผล ไม่มากนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถที่จะ รู้สภาพแวดล้อมของแต่ละปีนะครับ หมายถึงว่าสภาวะฝน สภาวะอากาศอย่างนี้นะครับ แต่จุดที่งอกนะครับ จุดนี้ก็คือ อันนี้เป็นต้นตะขบนะครับ ต้นตะขบ อันนี้ผม ฝังไว้ใต้ต้นตะขบนะครับ ผมใต้ต้นตะขบ ก็มีงอกมาให้เห็นบ้าง ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเมล็ดของที่สวนเราเอง เดี๋ยวผมพาไปดู ต้นที่ ผมปลูกไว้แล้วมันโตแล้วนะครับ ใต้ต้นตะขบ ใกล้ๆกัน นี่ครับ ยังไม่ได้แต่งนะครับ ยังไม่ได้สาง อันนี้เป็นผักหวานป่านะครับ เอ่อ แต่ต้นนี้ก็คือ อันนี้เพาะ เพาะเมล็ดลงถุงนะครับ แล้วก็เอาถุงมาปลูกนะครับ เดี๋ยวมาให้ดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่นาผมนะครับ ตรงไหนที่มีต้นตะขบนะครับ คือผมจะเอาต้นตะขบมาปลูกไว้ตามคันนานะครับ เสร็จแล้วผมก็จะเอาผักหวานป่า มาปลูกแทรกไว้ตลอดนะครับ อันนี้ครับให้ดู อันนี้ปลูกถุงนะครับ เนี่ยครับ ผักหวานป่าทั้งนั้นเลยครับ เนี่ยครับ ครับ นี่ครับผักหวานป่าเลยครับ เยอะเลยครับ เดี๋ยวให้ดูนะครับพอผมปลูก นะครับ ยังเห็นอ่ายังเห็นรอยถุงอยู่เลยนะครับ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกตรงนี้หกต้นนะครับ ผมปลูกติดติดกันเลยนะครับ เนื่องจากอ่าที่สวนเรามีเมล็ดเองแล้วนะครับ อันนี้นะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกประมาณหกต้น ตรงนี้ก็สิบสองต้นแล้วครับ ที่ผมปลูกไว้ ครับ แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ ผมช่องวิถีมานะ เอ่อ ใครมีวิธี ในการปลูก หรือการดูแลอะไรก็มาแลกเปลี่ยนมาพูดคุยกันได้นะครับผม ฝากกดไลค์สำหรับท่าน ที่ยังไม่ได้เอ่อ ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด ติดตามให้ด้วยนะครับผมเรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กัน สำหรับวันนี้ก็คือพามาชม ผักหวานป่า ที่เป็นการ ปลูกโดยใช้เมล็ดฝังไว้รอฝนนะครับผม ขอบคุณที่รับชมครับผม ขอบคุณครับผม สวัสดีครับ